สวัสดีครับ แฟนคลับ CryptoZyo ท่านนะครับ เชิญดูกราฟหุ้น DR Top Gainer ห้าสิบสอง Week High ไทยนะครับ สาม เดือน สอง สองพันยี่สิบห้า เอ้ยเซ็ตไม่ใช่ลบ เจ็ดจุดห้าห้า สิ ลบ สิบจุดหนึ่งหนึ่ง นะฮะ เอ้ย ขึ้นมาดีมากนะ สิบจุดหนึ่งหนึ่ง นะฮะอุ้ย สิบจุดหนึ่งหนึ่ง ครับ โอ้จากลบ สี่สิบ ใช่ไหมเดี๋ยวนะ ดูก่อน เซ็ตจากลบ สี่สิบสาม จุดนะฮะ ลบ สี่สิบสามจุดหกสาม ขึ้นมาปิดเหนือ หนึ่งพันสามร้อย นะฮะ จากลงต่ำสุดคือ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบจุดแปดเจ็ด ปิด หนึ่งพันสามร้อยสี่จุดสามเก้า เฮ้ย bullish นะฮะ bullish นะ นี่ฮะ เป็นนี่นะ ไม่เร็วครับ ไม่เร็ว มีการซื้อคืนอย่างบ้าคลั่งครับ และหุ้น ห้าสิบสอง week high นะครับ มีกี่ตัวเนี่ย จี แอล ดี ทองคำมาแล้วครับ ทองคำมาแล้วนี่ฮะ จี แอล ดี นี่ อี ที เอฟ นะครับ มาแล้ว Cup with Handle นะฮะ Gold สิบเก้า ครับ Gold สิบเก้า สวยเช่นกันฮะ Gold สิบเก้า ก็ Cup with Handle กันฮะเนี่ย พี ไอ เอส ครับโดนเทครับ พี ไอ เอส นะ ผมซื้อตอนทะลุได้แล้วก็ขายมาก่อนครับ เพราะว่าเฮ้ยลงแรงเกินไปละ จังหวะไม่ดีนะ ผมผมเพิ่งเข้านะ ผมไม่ได้เข้าตอนนี้เสียดายนะครับ ยู แวน ฮะ ยู แวน ยู แวน ก็ไม่มีอะไรนะมันจะมีตัวอีกตัวหนึ่งนะ Go Go ศูนย์สาม นะฮะ ตัวเข้าใหม่นะ DR ครับ ก็พุ่งเช่นกันนะ วันนี้มีตัวเข้าใหม่หลายตัวเหมือนกันนะ O อะไรนะ โอ ไอ แอล หนึ่งศูนย์สาม นะ อันนี้ก็เข้าใหม่แต่ว่าไม่มีอะไรน่าสนใจ Japan เดี๋ยวนะ Japan Japan ศูนย์สาม ฮะ เนี่ยก็ไม่เท่าไหร่ครับ Japan อะไรเมื่อกี้ Japan หนึ่งหมื่นหนึ่ง ครับ ก็ไม่มีอะไรนะ ผมชอบนะที่มี DR เข้ามาเพราะว่ามันทำให้เราสามารถกระจายความเสี่ยงได้นะ เดี๋ยวมาดูกัน ผมชวนท่านดูเป็นยังไงนะ Leader ครับ Leader ของตลาดนะ คือ เอส ซี บี ครับ เอส ซี บี นะ ยังคงเป็น Leader นะ เพราะว่าเปิดต่ำปิดสูงนะครับ ซึ่งจอจะทำ new high ได้นะ K-Bank K-Bank เนี่ย เป็นไง ไม่เท่าไหร่ ไม่สวยครับ เค ที ซี สวยครับ เปิดต่ำดันมาปิดสูงในกรอบได้นะ เค ที บี อ่ะก็ไม่เร็วครับ แต่ว่า เอส ซี บี ว่า bullish อยู่ครับ เอส ซี บี นะ bullish สูงมากครับนะ volume ไม่เร็วนะ เดี๋ยวจะขยายดู volume นี่ฮะ พุ่งสูงกว่ามาตรฐาน กว่าค่าเฉลี่ยชัดเจนนะฮะ นะก็ว่ากันไปเนาะนี่ฮะ นี่เป็น ห้าสอง week high นะ Top gainer ดูกันไหม Top gainer ดูได้เป็นยังไง วันนี้น่าจะเละนะ Top gainer เนี่ย อ๋อ เอส เค เอ็น นะ อืม ดีดขึ้นมาครับ เอส เค เอ็น บิส บี ไอ เอส สภาพคล่องต่ำเนาะ เออ พินไม่เร็วนะ พินนะพินดีดขึ้นมาครับ ทะลวงขึ้นมาเลยนะ volume สูงเนี่ยนะ พินเนี่ย ผมก็ซื้อเพิ่มเล็กน้อยครับ หยอดแย่เข้าไปนะ อ๋อ วาย จี จี ไม่มีอะไรเนาะอ่ะเซนเทล เซนเทลเป็นไง โอ้ทุเรศนะฮะ วอริก ไม่มีอะไรเนาะ T A G T A G T ไว้เดี๋ยวนะ เอ๊ะ T A T G ไว้ผิด ไม่มีอะไร S Flex ไม่มีอะไรนะ S C หุ้นนายกเป็นไง ไม่มีอะไร C H G ครับ โอ้โห ไม่มีอะไรครับ P S H ไม่มีอะไรก็เนี่ยฮะ โดยรวมแล้ว Top Gainer ก็ไม่มีนัยสำคัญอะไรเนาะ วันนี้ผมก็มีซื้อเพิ่มหลายตัวนะ โดยเฉพาะ ตัวที่มันเป็น นำตลาดนะ Leader แล้วก็ DR นะ ดูไล่ดู DR กันครับ เอส เอ็ม อาร์ ศูนย์หนึ่ง ครับโอ้อันนี้ก็ ลงเล็กน้อยนะครับ บาบา แปดสิบ ก็ไม่เร็วนะ เปิดต่ำปิดเขียวได้นะฮะ สวยนะฮะ ไปตู้ panic ตามตลาดนะครับ แต่ว่า ดูจากนั้นครับว่าหลังจากที่มันเปิดจับลงแล้วมันมันเขียวขึ้นหรือเปล่า มีแรงซื้อเข้ามาหรือไม่ จังหวะเนี้ย ดูให้ดีครับ ดูหุ้นที่มี demand เข้านะ เจ้ายังเข้าอยู่เนี่ยก็ดูช่วงนี้ครับนะ บี วาย ดี คอม แปดสิบ ไม่เท่าไหร่นะ ซี เอ็น ศูนย์หนึ่ง โอ้ เปิดต่ำปิดสูง ซี เอ็น Tech ศูนย์หนึ่ง ครับ อืม ก็ไม่เลวนะ มันจะมีฐาน มีแนวรับตรงนี้ครับ ก็ถือว่าข้ามได้เล็กน้อยนะ ดี บี เอส สิบเก้า ครับ อืม ไม่เลวนะ สิบเก้า ไม่เลว เอ่อ อี หนึ่ง วี ครับ เละ Ferrari แปดสิบ ครับ เละครับตอนเนี้ยลงต่อครับนะทำ new low แล้วว่าดันกลับมาใหม่ได้นะเออก็ไม่เร็วก็พอใช้ได้อยู่ เอฟ พี ที วี เอ็น สิบเก้า ครับ อ๋อเปิดกลับลงแล้วก็มีแรงซื้อเข้ามาครับ เอฟ ยู อี ไม่มีอะไรลงต่อ โกศูนย์สามว่าไปแล้วเนาะเขียวบวก สี่จุดหกสาม โกสิบเก้าว่าไปแล้วเนาะเกีย Hermes แปดสิบ ครับ อืมก็ถือไม่เร็วนะ อยู่ในการสร้างฐานที่น่าสนใจนะ เอช เค เอช เค เดี๋ยวนะ เอช เค ศูนย์หนึ่ง ครับก็ดันขึ้นมาครับ ปิดเปิดต่ำปิดสูงเขียวเนาะ เอช เค หนึ่งสาม ครับ อ่ะก็ไม่เลวนะฮะ เอช เค ซี อี ศูนย์หนึ่ง อืม อันนี้ไม่ค่อยเท่าไหร่ เอช เค Tech หนึ่งสาม อืม ดันเขียวขึ้นมาได้นะ ก็ข้ามกรอบข้างล่างได้นะ Honda สิบเก้า ครับ โอ้โห เปิดแก็บลงทุเรศเลยฮะ โห อินเดียศูนย์หนึ่งครับ อินไออินเดียศูนย์หนึ่ง ไม่มีอะไรนะ ก็ฟื้นมาเล็กน้อย อินเดีย สิบเก้า ฟื้นเล็กน้อยนะฮะ เอ่อ แจ๊บ เจ เอ พี ศูนย์สาม ว่าไปยังแกว่าไปเนาะ Japan เดี๋ยวนะที่ Japan ว่าหมดแล้วเนาะ เอ่อ Japan หนึ่งสามอ๋อเปิดกลับลงซะงั้น อืม L'Oreal แปดสิบ ครับ ก็ ยังคง ไม่มีแรงซื้อเข้ามานะ อุตส่าห์ทะลุฐานนี้ได้เนาะแล้วก็โดนเทขายลงมาเนาะ แอล วี เอ็ม เอส ศูนย์หนึ่ง ครับ เปิดต่ำลงมาแล้วก็ปิดใต้ supertrend นะรอดูอีกวันหนึ่งนะ จะเป็นยังไงนะ มิตซูสิบเก้าครับ มิตซูสิบเก้าเดี๋ยวนะ ก็ไม่มีอะไรนะ เปิดต่ำเล็กน้อย เอ่อ เอ็ม ยู เอฟ จี สิบเก้า ครับ เปิดแก็บลงนะฮะ ไม่ฟื้นฮะ เอ็น ดี เอ็กซ์ ศูนย์หนึ่ง ครับ ไม่ฟื้นเท่าไหร่เนาะ Net East แปดสิบ ครับ อืม ก็ไม่เลวนะ สู้บาบาไม่ได้นะ บาบาดีกว่านะ เอ่อ Nintendo สิบเก้า ครับ อืม ก็ไม่เลวนะ ดันไปไปใหม่ได้ครับปิด เปิดต่ำปิดสูงเขียวนะฮะ Novo B เอ้ย Novo B แปดสิบ อ้าว ลงต่อซะงั้น Oil หนึ่งสามมาเลยเนาะ ผิงอัน ผิงอันแปดสิบนะฮะ เป็นไง โอ้ เปิดต่ำเปิดแกลบลงนะ เอ่อ ซาโนฟี่แปดสิบ อืม ไม่เลวครับ ยืนดีเลย ซาโนฟี่เนี่ย ไม่เลวนะ ผมก็ซื้อเพิ่มไปนะตัวเนี้ย เพราะว่า เฮ้ย ส่งมันใช้ได้เว้ย เอ่อ เอส ไอ เอ สิบเก้า ไม่มีอะไร Singtel Singtel แปดสิบ อืม มีการเทขายลงมานะฮะ แต่ก็ ยังยืนเหนือ supertrend ได้นะ โซนี่แปดสิบ อืม ไม่เลวครับนะฮะ เปิดต่ำจริงแต่ว่าอยากจะขึ้นอยู่นะ เอส พี เอส พี ห้าพันหนึ่ง ห้าหมื่นหนึ่ง ก็เปิดต่ำจริงแต่ว่าพยายามเขียวนะฮะ เอ่อ สตาร์ ห้าพันหนึ่ง อ่ะ ไม่มีอะไร สเต็ก สิบเก้า ก็ยังคงยืนได้ดี ไต้หวัน สิบเก้า ครับ เป็นไง โอ้โห เปิดแก็ปต่ำเลยครับ ไต้หวัน เอ ไอ สิบสาม เป็นไง โอ้โห เปิดแก็ปต่ำเช่นกันครับ ไต้หวัน เอช ดี สิบสาม เป็นไง เปิด ไม่ไหน เอ้ย ไม่เลวครับ ยังยืนอยู่ในกรอบได้เนาะ Tencent Tencent แปดสิบ อืม ก็ไม่เลวครับ ไทยเบฟ สิบเก้า ครับ อืม ก็พอเขียวเล็กน้อยนะฮะ โตโยต้า แปดสิบ เอ้า ลงซะงั้นฮะ โตโยต้า แปดสิบ เป็นกลุ่มเหมือน Honda เนาะ มันไม่สู้นะ Uniqlo แปดสิบ ไม่มีอะไรครับ ยู โอ บี สิบเก้า ครับ อืม ยืนดีนะ Venture สิบเก้า ครับ ไม่มีอะไรนะ วี เอ็น เอ็ม สิบเก้า ครับ อ๋อ All time low ครับ World ตัวนี้ก็เข้าใหม่นะ World ศูนย์สาม นี่ ไปดูแล้วอะไรไม่รู้ครับ หลักทรัพย์อ้างอิงนะ ไม่แน่ใจนะเดี๋ยว แต่ก็ปิดสวยนะ บวกได้ถึง สามจุดศูนย์ห้า ด้วยกัน สุดท้ายเสี่ยวมี่ครับ เสี่ยวมี่แปดสิบ อืม ก็ไม่เร็วครับ เขียวขึ้นไป ยืนเหนือระดับ high เดิมได้เนาะ อยู่ใน super trend เส้นแดงได้ก็โอเคนะฮะ พอร์ตผมเองนะเริ่มต้นน่ะ เปิดตลาดมาผม มันลดลงไปอยู่ที่กำไรนะ ยังกำไรที่ ศูนย์จุดแปด นะ ศูนย์จุดเจ็ด ศูนย์จุดแปด แต่พอปิดตลาดครับนะ ฟื้นกลับมาเป็นบวก หนึ่งจุดแปด ครับ ก็แสดงว่า แสดงว่า หุ้นที่ผมถือมันแข็งแรงนะ มันมีการซื้อกลับมาคือ panic ช่วง open ครับ panic ช่วงเปิดตลาด แต่ว่าพอจากนั้นมันก็มีการซื้อคืน ซึ่งอย่างที่บอกไปคือผมมีทั้ง DR มีทั้งหุ้นไทยนะโดยเฉพาะ leader ตัวที่ ห้าสิบสอง week high ที่มาเป็นกลุ่มหุ้น หุ้นกลุ่มธนาคาร ก็ถือว่าแข็งแรงนะ แข็งแรงแล้วก็ ใจชื้นหน่อย มันลงไม่หนัก แต่ก็มีบางตัวที่ผมขายออกไปนะ เพราะว่ามันลงแรง มัน super trend ก็ขายไป แต่ว่าส่วนใหญ่ก็เก็บเอาไว้แล้วก็มีการซื้อเพิ่มนะครับ ก็เราต่อไปเป็นยังไงนะ ผมยังคงถือเงินสดอยู่นะครับ มากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ มีการเข้าซื้อ DR ที่ผมมีก็มี DR แล้วก็มี Leader นะครับ ที่เหลือก็ยังคงเป็นเงินสดอยู่ ก็คาดหวังว่า เซ็ตจะกลับมาดีขึ้นนะครับ ผมพอใจกับแท่งแท่งเขียวแนวนี้นะ อยากรู้ว่าต่อไปเป็น volume ห้าหมื่นสี่พัน นะ ก็ถือว่าไม่เลวนะ เมื่อเทียบกับ เดี๋ยวนะ ดูกับอดีตขยายนี่ได้เป็นไง ห้าหมื่นนะ volume volume ห้าหมื่นสี่พัน ก็สูงค่าเฉลี่ยนะ อันเนี้ย อันนี้เป็นแปดไอ้เก้าแปดเจ็ด อันนี้ค่าเฉลี่ยคือแปดเจ็ดเจ็ดเนาะ อันนี้เท่าไหร่ volume คือเก้าสองแปดอ่าแปดแปดหก volume ก็สูงกันเนาะ ลงแท่งเนี่ย แท่งแดง แต่ว่า ก่อนนี้ก็ไม่เท่าไหร่นะ ก็เราดูต่อไปนะครับ แค่นี้นะครับ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ